ผู้เหียน
หลวงปู่แหง
เพิ่นเหียนนาบ่
เพิ่นว่าเพิ่นมาอีกเปลี่ยนชื่อให้ใหม่อยู่
ก็ไปยังหนีอยู่บ่ล่ะ
นี่
ไอ้แม่
จุดว่าสิไปนวดให้บ่คืออยู่
ที่เราไปเล่นบ้านอยู่นี่แหละ
เจ้าก็ไปนำเพิ่น
หาของไฟจังเลยเหลียวเอากระปุกกระไฟแบบนี้
กระปุกกระไฟเฮาเฮายังไงมันไปใส่คนมาลักเอาสิ
สว่างแห่งชีวิต ชีวิตของนางต้องโลดแล่นบนแคทวอล์ก
มือบนทางพระให้มันแล้ว
มุงหลังคา
มุงหลังคา
ปาก เว้าดูเด้อ กูเคี้ยวหมากพ่นใส่หัวมึงเลย กูไปหาขอผู้น้ำมีตอนนั้นปูน้ำได้สอน แจกถึงแจกล่างเด้อ จังหนาๆ นักๆ แน่นๆ ทุกคนทุกคนเลยค่ะ ตา นี่บ่ นั่นดิ แม่เยว่าขี่รถเข้ามาเนี่ยเมื่อคืนแม่เยว่ามา มาแล้วบัดนี้ว่าข่อย
เจ้าบ่ทันได้ยินนำหมู่ติ
ไม่ได้ยิน ไม่เท่าได้ละคิดนี่
บ้านมันเนี่ย
หลวงพ่อใด เราก็อยู่วัดหนองอีเฒ่าพู้นแหล้ว
ตัวแม่มึงละ มึงบ่เห็นหางเพิ่นบ่นั่น บ่ กูบ่สูนหมดนี่
ไม่เยอะ
ไม่ใส่
อันนี้เด้เพิ่นอันเฮ็ดอันนี้มันเฮ็ด
บัวทองบ่
ขนาดสวยๆ นะ
คือกันบ่
บ่ บ่คือ
ตัวนี้บ่แม่นตัวนี้
ผู้ใดเฮ็ด ผู้ใดเฮ็ดตัวนี้ เราคือว่าเราสิ
มาแล้ว 91 ข้างล่างอีหยัง 91 ดอก
เอาก็เลข 91 แล้ว อื่นกูก็ว่าบ่ได้ว่า
เราล่างๆ เออ
อันนี้เลขตัวนี้
เอามันงุยตัง อันนั้นเลขล่าง เลขล่าง
เออ เบิ่ง เบิ่ง มันห่วยแต่มันฮ้อน เกล้าเหล็กนั่นน่ะ โอ้
เลขล่างนะคะ
เลขหยังก็ซื้อเอาโลดเถอะแม่ สอง
เออ เอา มันเป็น โอ้โห มัน
มันฮ้อน มันฮ้อนแล้วเหล็ก
กระเทยเราบ่กล้าน่าเจอปักตรงนี้ อุ้ย อุ้ย นี่หยังนี่
เลขแปดครับ
อุ้ย
ติดแล้ว
เอา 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 สิได้บ่ล่ะนี่
ดีนะที่เพี้ยนจุดตลาด
เอา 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 แตกซะเนาะ เอา
ผู้รุ่นก็รุ่น เอา เอา
โอ้ย กระเทย
ได้แล้ว อย่าเฮ็ด ตายเอารูปแบบนี้ คายเอา ได้แล้ว
อ๋อ อย่าว่าสองอีกเด้อ
โอ้ย
มาทางนี้
อยู่นอนที่เขาใบที่
มาผู้งามจังเนาะ
สอง สอง สอง
อะไรก็ไม่เห็นกู เอา เอา ได้กันให้ลูกให้หลาน
ไปขอน้ำแม่สบายกิบอยู่นั่น
ศาลาให้มันแล้ว
แม่สบาย โอ้ย หลวงปู่นั่งนี่หาอยู่
เออ มันมักพระ มันมัก
โอ้ มื้อนั้น มื้อวันพระข่อยมา
เก้ากับหก มันบอก
166 มั้งนั่น
นั่นยังมีสองมันบ่
เออ เพราะว่าอยู่นี่มีหกสองตัว
คุณแม่มาจุดธูปได้เลขตัวใดนะครับ
เลข 912 จ้า ข้างบน
ข้างล่างได้หนึ่ง
ข้างล่าง 166 นะคะ
อ๋อ เป็นเลขตัวเดียวกันเหรอครับ
เลขตัวเดียวกันนะคะงวดวันที่
ครับ
1 กรกฎาคม บน ปังบนปังล่างเลยนะคะ
ครับ แล้วบนอะไรขออะไรไว้ครับ
ขอปู่ยังไว้
ขอสร้างศาลา หลังคาศาลาการเปรียญค่ะ
ครับ ครับผม
และให้สายบุญหลั่งไหลเข้ามาเยอะๆ โดยที่ไม่ได้นัดหมาย
ครับผม